กลางดึกคืนหนึ่ง ในหมู่บ้านเวินคำ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าทางภาคเหนือของลาว แสงจันทร์เลือนลางลอดผ่านกิ่งไม้ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดร้องระงมอยู่ตลอดแนวทุ่งนา ชาวบ้านต่างก็หลับใหลอยู่ในบ้านไม้ยกใต้ถุน มีเพียงคนกลุ่มหนึ่งยังนั่งล้อมวงอยู่ริมกองไฟข้างกระท่อมของพ่อมวล หมอผีแก่ประจำหมู่บ้าน อย่าออกไปกลางค่ำกลางคืนช่วงนี้เด้อ ผีโพงมันออกหาเหยื่อแล้ว เสียงพ่อมูลพูดพลางเป่าควันยาเส้นออกจากปาก ผีโพงในตำนานพื้นบ้าน ว่ากันว่าเป็นผีที่ต้องออกหากินยามค่ำคืน แปลงร่างเป็นลูกไฟลอยละล่องตามยอดไม้ มักจะตามกลิ่นคนมีแผล คนเลือด หรือแม่หญิงท้องอ่อน หากใครเผลอหลงกลตามแสงไฟนั้นไป จะไม่มีวันกลับมาอีกเลย คืนหนึ่ง